คนพวกนี้เพราะว่าอะไร หนึ่งเราต้องเข้าใจกันสงสารกันอาจารย์ทำอยู่เนี่ยอาจารย์นั่งใช่ว่าเลขเนี่ย เราจะรีบให้รีบไปนะมันต้องคิดก่อนเพราะว่ามันเป็นการลงทุนนะถ้า เราไม่คิดให้มันรอบคอบละเอียดเนี่ย เสียมาเนี่ยโอ้มันก็เสียดายตังค์เนาะ นะครับ เรียบร้อยครับแบบนี้ เรียบร้อยสูตรเต็ม เรียบร้อยมา เมื่อยวะเว้าไรบ่ได้วะเมื่อยนี่
23,000แล้ว ขอ
ดูไลฟ์อาจารย์ได้จิ้มหน้าผาก2 ครั้งค่ะถูก2 ครั้งเลยค่ะ รอจิ้มหน้าผากได้ครับเดี๋ยววันนี้จัดให้ ถ้าเมื่อย
วันนี้เธออีกนะครับปวดเลย23,000แล้ว
โอ้ยหัก
เป็นบอกหาอะไร
23,000อ่ะโอเคครับพี่น้อง เขาไปเอาชุดเต็มกันเลย
เอาของเจ้าคือเบิ่งได้บ่มีคนเบิ่งเลยอ่ะ
ของตัวเบิ้งมาได้บ่ออกเขาไม่ตีละ อ่ะ
เป็นแต่ว่าสด
ชุดนี้ก็คงเห็นกันแล้วนะครับ ชุดนี้ก็คงเห็นกันแล้ว เนาะใครยังไม่เห็นก็แคปนะครับ ปีนี้ถูกอาจารย์มา3 งวดแล้วครับปกติโดนกินตลอดนะครับ ก็ขอให้เชื่อในและก็ศรัทธานะครับในพลัง ความดีแล้วก็พลังของปู่นะครับถึงไม่เชื่อในผมก็ขอให้เชื่อในปู่การที่จะมีโชคมีลาภกับอาจารย์เนี่ย เราต้องเชื่อและศรัทธาก่อนนะครับ4 คู่นี้อย่าตัดออกนะถ้าใครอาศัยดวงอาจารย์ให้เอาหมดเลยนะครับ ถ้าใครไปตัดออกไปเลือก รู้ว่าดวงตัวเองไม่ดีนะ ระวังไว้ตัดตัวไหนออกมันออกตัวนั้นแหละนะครับเนาะลองพิจารณาดู นะครับชุดเน้นก็มี49 48 89 46นะครับ เม็ดเดียวก็ชอบ49นะครับ แต่4คู่นี้เอาให้หมดนะครับ ใครรูดได้ก็รูดใครวิ่งได้ก็รูดซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4นะครับ แล้วก็ไปชุดเต็ม นี่เป็นชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มทำไมเลขเยอะคือก็ชุดเดียวกันแหละแต่มันจะเพิ่มมา2คู่อะไรนี่482มาเลยนะอันนี้82เฉยๆนะครับตรงนี้ นะอันนี้มันเลข4มันติดมาเฉยจริงๆมัน82ชุดเต็มนะครับชุดเต็มก็จะมีอะไรบ้างมาก็ใครชอบชุดเน้นก็ชุดเน้นได้เลยหรือใครชอบชุดเต็มก็เอาชุดเต็มนะครับใครชอบรูดก็คือจบเลย หนูจะกลับบ้าน
ผมคือว่าอ่านว่ะ
อันบ่ครับพี่น้อง
ผมคือซื้ออะไรอยู่ เฮ้ยบอกได้ไหมเนี่ย
ได้บ่ได้เป็นหยัง
ซื้ออะไรอยู่เนี่ย4994 8998 42ซื้อได้เบิดเลย ใจ95บ่
แต่ว่าใครชอบชุดทุนน้อยก็นี่เลยครับ4คู่อย่าตัดออกนะครับ4คู่อย่าตัดออกนะครับ อ๋อชอบ49กับ46แล้วก็48ครับจริงๆอาจารย์ชอบ498เลย คือชอบทุกตัวในนี้เลยงวดนี้ พูดแบบ ไม่ลำเอียง นะ ถ้าใครบอกว่าเลข4ตัวมันเยอะ ผมถามหน่อยเถอะ เลขมันมีอยู่100ตัวผมตัดออกนะ96เหลือแค่4คู่นี่ถ้าแค่4คู่ยังซื้อไม่ได้ผมว่าเลิกซื้อนะ
เดี๋ยวตัวเดียวตรงนี้ผมเก็บไว้ซื้อเองด้วย
ครับเพราะว่าอะไร4คู่ตัวละ5บาทเลยสมมุตินะ
เฮ้ย
หมดกี่บาทล่ะตัวละ10บาทหมด160เองครับผมว่าซื้อไหวนะครับ ฉะนั้นเอาหมดเลยนะครับใครตัดออกออกตัวนั้นแหละ เพราะว่านี่เราเข้ามา7งวดบางคน7งวดยังไม่เคยถูกเลย เพราะว่าไม่เชื่ออาจารย์ไปตัดออก เลขธูปเสร็จ เราขอขมากรรม นะครับแล้วก็ อาจารย์จะเจิมหน้าผากให้ แล้วเราก็ส่งกันเข้านอนเพราะว่าอาจารย์ เริ่มจะไม่ไหวนะครับเพราะว่าอาจารย์คนตอนนี้ นะครับขอบคุณพรุ่งนี้ก็ ยังไม่ได้ ให้ทุกคนเป็นพยานเลยทุกคนเป็นพยานนะ ถ้าพรุ่งนี้ รัฐบาลไทยวันที่16ตุลาเข้าชุดเน้น ที่มี49 48 89แล้วก็46เอาชุดเน้นนะ <coughs> หรือ53เนี่ยลงไปแล้วเดี๋ยวค่อยแคปนะ หรือว่า498 468 3ตัว ในชุดที่อาจารย์พูดไปนี่แหละ ถ้าเข้า16ตุลาเนี่ยอาจารย์จะนำผลไม้9อย่าง4ชุด ดอกกุหลาบ99ดอก4ชุด <coughs> ผลไม้9อย่าง4ชุดดอกกุหลาบ99ดอก4ชุดถวายปู่องค์ดำ องค์ปู่เวทองค์ย่า แบกลำโพงขึ้นหลังรถ มาที่ตำหนักมหาปู่องค์ดำทุกคนเป็นพยานจำคำอาจารย์ไว้แล้วก็แคปไว้เลย ว่านี่คนจริง นะ โอเคเนาะ อ่ะ แคปเลขธูปครับเดี๋ยวอาจารย์มาขอขมากรรมอาจารย์เริ่มเหนื่อยแล้ว ธูปนะครับจัดเล่นนะ25 23 53ครับ มีตัวอั้นไหม <coughs> อ่ะ ธูปเนาะแคปเนาะ เอ็ดสี่คู่อาจารย์ชอบหมดเลยอาจารย์ชอบสุดก็คือ49 48 46ครับคือแล้วก็89เอาตรงๆมากเหมือนเลยครับพี่น้อง มากเหมือนเลยธูปปู่กับมากคือกันครับ แต่ว่าก็ชอบ49มากกับ46แล้วก็48 สรุปแล้วก็มากเหมือนคือเก่าอ่ะครับขอบคุณครับฝันดีหลายๆจังใดกะอาจารย์ว่า49แล้วน่าจะมากครับ หลับฝันดีนะครับไปแล้วเนาะไว้เจอกันใหม่ครับพรุ่งนี้ครับอย่าลืมนะมาลำกับอาจารย์นะจำคำอาจารย์ไว้ถ้าพรุ่งนี้เข้าลำมาตั้งแต่อำเภอเลยเอาลำโพงขึ้นรถครับให้คนซาเลยว่าอาจารย์นอตตี้ของจริง สวัสดีครับสวัสดีครับ